ปิดฉากลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชุมไซเตสที่ไทยเป็นเจ้าภาพตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคณะทำงานของไทยบอกว่าพอใจกับผลการประชุมที่ออกมานะคะโดยเฉพาะข้อเสนอของไทยที่ต้องการให้บรรจุเรื่องของไม้พยูงอยู่ในบัญชีที่ 2 ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับกันอย่างเป็นเอกฉันท์ในที่ประชุมไม่มีเสียงคัดค้านส่วนเรื่องที่ไทยเผชิญแรงกดดันอย่างหนักนะคะตั้งแต่ช่วงของการเริ่มต้นการประชุมก็คือการลักลอบค้างาช้างปรากฏว่าในช่วงท้ายๆแรงกดดันต่อประเทศไทยลดลงแสดงว่าได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะ นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าการที่ไม้พยูงได้รับความเห็นชอบให้ขึ้นบัญชี 2 ของไซเตสถือเป็นความสำเร็จตามเป้าที่ไทยคาดหวังจากการประชุมครั้งนี้เพราะจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยลดวิกฤตปัญหาการลักลอบตัดไม้พยูง ส่วนการขอลดสถานะบัญชีจระเข้ที่ไม่ผ่านมติที่ประชุมเป็นสิ่งที่คาดการไว้อยู่แล้วแต่ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมข้อมูลที่ยังถูกทักท้วงให้รอบด้านเพื่อยื่นข้อเสนออีกครั้งในการประชุมครั้งหน้าที่ประชุมไซเตสกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันการค้างาช้างผิดกฎหมายออกมาหลายข้อนะคะเช่นต้องส่งรายงานการจับกุมการสำรวจจำนวนช้างและงาช้างรวมถึงประเทศไทยและประเทศที่ถูกจับตาเป็นพิเศษต้องเสนอแผนปฏิบัติการให้ไซเตสภายใน 2 เดือนหลังจากนี้ค่ะ
เราจับล็อตนี้แล้วก็เขาจะเปลี่ยนรูทเลยนะคะ ตอนข่าวที่จับได้แต่หลังจากเราจับล็อตนี้ได้แล้วเนี่ยเราคิดว่า
สิ่งที่ไซเตสนำไปกล่าวถึงในที่ประชุมเนี่ยก็คือรายงานที่เราทำและไปโชว์ให้กับประเทศต่างๆได้เห็นว่าเรามีความพยายามในการทำ1 2 3นะครับแล้วก็ให้ประเทศต่างๆเนี่ย ทำตามด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทีมไทยแลนด์นะครับก็ช่วยกันพยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วเราก็คงจะดำเนิน การต่อไปนะครับ
อีกเรื่องที่ถือได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของไทยก็คือการเห็นชอบให้วันที่ 3 มีนาคมของทุกปีซึ่งตรงกับวันเปิดประชุมไซเตสครั้งนี้เป็นวันสัตว์ป่าโลกตามที่ไทยเป็นเจ้าภาพเป็นผู้เสนอ สำหรับสรุปผลการพิจารณาบรรจุปรับเลื่อนบัญชีพืชป่าและสัตว์ป่าได้รับการรับรอง 54 ข้อเสนอจากทั้งหมด 71 ข้อเสนอซึ่งกลุ่มสัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาฉลามและปลากระเบนถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะถูกบรรจุไว้ในบัญชี 2 ถึง 4 ชนิดหลังจากที่เคยแพ้โหวตไปเมื่อการประชุมครั้งที่แล้วเป็นที่ยินดีของกลุ่มนักอนุรักษ์และต่อต้านการบริโภคหูฉลามทั่วโลก สุดท้ายจากที่ประชุมก็คือการตกลงจัดประชุมไซเตสครั้งที่ 17 ในอีก 3 ปีข้างหน้าที่ประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งเป็นอีกประเทศที่ถูกตั้งประเด็นร้อนแรงทั้งการค้างาช้างและนอแรดค่ะ สำหรับไทยเองจะว่าไปแรงกดดันต่อไทยลดลงนะคะในช่วงท้ายของการประชุมโดยเฉพาะในเรื่องของการเรียกร้องให้ไทยยุติการลักลอบการค้างาช้างค่ะ จากนี้ไปก็คงจะอยู่ที่ข้อพิสูจน์นะคะว่าแรงกดดันที่เกิดขึ้นตลอดการประชุมทั้งก่อนหน้าและในระหว่างการประชุมไซเตสที่ไทยเป็นเจ้าภาพจะนำไปสู่การแก้ปัญหาการลักลอบค้างาช้างที่เป็นจริงเป็นจังได้ขนาดไหนติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมมณีค่ะ
3 มีนาคมการประชุมไซเตสครั้งที่ 16 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ แต่แรงกดดันให้ไทยแก้ปัญหาลักลอบนำเข้างาช้างจากทวีปแอฟริกาถูกส่งมาล่วงหน้าก่อนเปิดประชุมนานนับเดือน ถือเป็นการเคลื่อนไหวขององค์กรอนุรักษ์สัตว์ที่อาจจะได้ผลในการสร้างความรับรู้ถึงสมาชิกไซเตสทุกประเทศ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หรือเสนอข้อมูลตอบโต้ทั้งการเปิดเผยสถิติการจับกุมแสดงงาช้างของกลางที่ยังเก็บรักษาไว้ไม่ให้กลับเข้าไปอยู่ในตลาดค้างาช้างผิดกฎหมาย หรือการลงพื้นที่ตรวจสอบแหล่งค้างาช้างไทยไม่ให้มีงาช้างจากทวีปแอฟริกาเข้ามาปะปน
สินค้าทรานสิตเนี่ยสินค้าผ่านแดนเนี่ย เราคงไม่มีเวลาไปตรวจหรอก นะแต่ศุลกากรบอกก็ตรวจอยู่เหมือนกัน แล้วก็ผ่านแดนมาแล้วมาถึงชั่วโมงก็ไปแล้ว และตรงนี้ก็บอกว่าประเทศไทยเป็นชุมทางผ่านเราจะให้เราทำอย่างไร แต่ที่เข้ามานี่ก็จับเห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็จับ เราก็บอกว่าเราจับได้เกือบ10 ตัน
วาระการประชุมเรื่องงาช้างระบุว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 8 ประเทศเฝ้าระวังพิเศษว่าพัวพันกับการค้างาช้างผิดกฎหมาย และในวันปิดประชุมมีมติให้ทั้ง 8 ประเทศเก็บข้อมูลช้างบ้านช้างป่างาช้างถูกกฎหมายในตลาดและงาช้างของกลางรายงานต่อสำนักงานเลขาธิการไซเตสภายใน 2 เดือน สิ่งที่สมาชิกไซเตสเรียกร้องคือการจัดระเบียบการค้าป้องกันงาช้างผิดกฎหมาย แตกต่างจากองค์กรอนุรักษ์สัตว์ทั้งในและต่างประเทศที่เรียกร้องมาตรการเด็ดขาด แต่ดูเหมือนว่าไทยจะให้น้ำหนักกับข้อเรียกร้องของไซเตสมากกว่า
เพราะฉะนั้นเรื่องของการค้างาช้างเนี่ยมันมีเรื่องของ ประเทศต้นทาง ประเทศทางผ่านและประเทศปลายทางมันมีเรื่องของ คนล่านะครับเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันในพื้นที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ประเทศปลายทาง แล้วก็มีเรื่องต่างๆโดยเฉพาะผู้ประกอบการและก็คนซื้อมันมีตัวละครเล่นกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมาดูกันให้เป็นวงจร นะครับมันจะมาตัดบทมาตอนนี้สังเกตดูว่าอยู่ๆก็จะมาเล่นเฉพาะอยู่ไอ้ตรงประเทศไทยนี่แหละ ก็คงจะเป็นกระแสเนื่องจากการประชุมไซเตสด้วย
การกดดันให้จัดระเบียบไม่ถึงขั้นการห้ามค้างาช้างเป็นหนึ่งในประเด็นที่องค์กรอนุรักษ์ที่ติดตามการประชุมครั้งนี้กล่าวหาว่าที่ประชุมไซเตสเป็นเพียงการตกลงทางการค้าและผลประโยชน์ระหว่างประเทศมากกว่าเป้าหมายเพื่อการอนุรักษ์
เวลาที่เอาโซ่ใส่ตรงคอช้าง
เช่นเดียวกับที่กรรมการมูลนิธิเพื่อนช้างตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มประชุม
เพราะถ้าเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นหรือไปดูจะเห็นว่าเขาไปตกลงกันว่าสวนสัตว์นี้อยากได้แรดขาว2ตัว ตรงนั้นอยากได้สิงโตตรงนี้อยากได้นู่นได้นี่แล้วมาเหมือนคล้ายๆบอกว่าเอาแค่นี้พอ นั่นสองแรดขาว2ตัวพอนะปีนี้ไม่ต้องเยอะ อย่างนี้ค่ะ อนุสัญญานี้ไม่ใช่องค์กรอนุรักษ์นะคะ
แม้ปัญหาลักลอบค้างาช้างจะเป็นที่รับรู้ในวงกว้างและดูเหมือนว่าหลายประเทศตื่นตัวรวมถึงประเทศไทย แต่เมื่อการประชุมไซเตสสิ้นสุดลงแรงกดดันเริ่มผ่อนคลายเมื่อนั้นอาจจะเป็นบทพิสูจน์ว่าสมาชิกไซเตสให้ความสำคัญกับการล่าช้างเอางาจากทวีปแอฟริกาเข้าสู่ตลาดการค้าผิดกฎหมายทั่วโลกจริงหรือไม่วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน